สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .สาม ทุกคนนะคะ วันนี้ในวิชาสังคมศึกษาเราจะมาเรียนกันในเรื่องการแลกซื้อสินค้าและบริการ อย่างแรกนะคะ เรามารู้ความหมายของการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการกันก่อน สินค้าและบริการนะคะ การแลกเปลี่ยนเนี่ยก็ขึ้นอยู่ระหว่างกันนะคะ เพื่อนำมาใช้ประโยชน์นะคะ ในการบริโภคและการผลิตรวมถึงการกระจายรายได้นั่นเอง เช่นนะคะ ด้านการเพาะปลูกเนี่ยมีถิ่นที่อยู่ที่อุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะทำให้สามารถผลิตพืชผลเนี่ยได้จำนวนมากเลย เช่นเดียวกันนะคะกับด้านการจับสัตว์น้ำนะคะ แล้วก็มีถิ่นที่อยู่อาศัยอยู่ใกล้ทะเลเนี่ยก็สามารถจับสัตว์น้ำได้เป็นจำนวนมาก จึงก่อให้เกิดนะคะการแลกเปลี่ยนกันขึ้น เกิดเป็นระบบของเศรษฐกิจนะคะ ที่มีการแลกเปลี่ยนเนี่ยเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ที่มากที่สุด ด้านการซื้อขายเนี่ยก็คือการนำเงินนะคะเพื่อไปแลกเปลี่ยนกับสิ่งของสิ่งนั้น โดยการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนะคะ ก็มีวิธีต่างๆนะคะหนึ่งก็คือการแลกสิ่งของกับสิ่งของนะคะ โดยการนำสิ่งของเนี่ยมาแลกกันนะคะ อย่างเช่นข้าวสารแลกกับไข่ไก่นะคะ ผักแลกกับปลาเป็นต้น ซึ่งในการแลกเปลี่ยนสิ่งของกับสิ่งของนะคะ ผู้ที่แลกเปลี่ยนกันเนี่ยจะต้องมีความพึงพอใจพอกันทุกอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อันนี้ดังรูปของคุณครูคือข้าวแลกปลานะคะ ถ้าคุณครูมีข้าวเนี่ยคุณครูไม่มีปลา แต่เด็กๆเนี่ยมีปลาแต่ไม่มีข้าวนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรามาแลกเปลี่ยนกันเพื่อความพึงพอใจของเราทั้งสองฝ่ายนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนสิ่งของกับสิ่งของนั่นเอง มาดูที่ตัวอย่างของคุณครูเพื่อเข้าใจเพิ่มขึ้นนะคะ นายดำเนี่ยปลูกข้าวนะคะ แต่มีความต้องการเนื้อไก่ ส่วนนายแดงเนี่ยก็เลี้ยงไก่นะคะ แต่มีความต้องการข้าว ดังนั้นเนี่ยนายดำนะคะก็มาแลกสิ่งของกับนายแดงนำข้าวมาแลกไก่และนำไก่ไปแลกข้าวนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของแต่ละฝ่าย เพื่อเกิดความพึงพอใจนั่นเอง ซึ่งการแลกเปลี่ยนแบบนี้นะคะ แบบสิ่งของกับสิ่งของเนี่ยเกิดจากความต้องการแต่ละคนไม่ตรงกันนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างก็คืออย่างเช่นนายขาวคนนี้นะคะ มีความต้องการเครื่องนุ่งห่มนะคะ แต่นายขาวเนี่ยมีผลไม้ นายขาวนะคะก็จึงหาคนที่ผลิตเสื้อเนี่ยเพื่อมาแลกเปลี่ยนกับผลไม้กัน อันนี้ถือว่าเป็นการแลกสิ่งของกับสิ่งของนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะมาดูการแลกเปลี่ยนแบบที่สองคือการใช้เงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนนั่นเอง เพื่อทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนที่สะดวกมากยิ่งขึ้น สำหรับการแลกเปลี่ยนแบบนี้นะคะ เด็กๆคงคุ้นเคยกัน อย่างเช่นการที่เราเนี่ยไปซื้อของตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะคะ ของเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นของที่เราเนี่ยจะต้องนำเงินนะคะ เพื่อไปแลกเปลี่ยนเพื่อได้สิ่งของเหล่านั้นมา นอกจากสิ่งของแล้วเนี่ยก็ยังมีในด้านของบริการนะคะ ที่เราเนี่ยก็ใช้เงินเพื่อไปแลกเปลี่ยนได้บริการเหล่านั้นมา อย่างเช่นที่คุณครูยกตัวอย่างนะคะ ก็คือบริการตัดแต่งทรงผมนั่นเอง เรามาสรุปบทเรียนกันนะคะสำหรับวันนี้ที่เราได้เรียนกันในเรื่องการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ ก็คือการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการระหว่างกันนะคะ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการอุปโภคบริโภค ในการผลิตเนี่ยก็จะได้มีการกระจายรายได้นั่นเอง ซึ่งการแลกเปลี่ยนเนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือการแลกเปลี่ยนสิ่งของกับสิ่งของนะคะ โดยการนำของเนี่ยมาแลกกัน เช่นข้าวสารแลกกับไข่ไก่ หรือว่าผักแลกกับปลานั่นเอง อย่างที่สองคือการใช้เงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนนะคะ ก็ทำให้การแลกเปลี่ยนเนี่ยมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นในปัจจุบันที่เด็กๆเคยได้เห็นกัน หลังจากที่เด็กๆเนี่ยได้ศึกษาเนื้อหาสำหรับวันนี้แล้วนะคะ ก็ให้ทำลงในใบงานใบนี้ โดยใบงานใบนี้เนี่ยเป็นใบงานเพิ่มเติมนะคะ ไม่มีอยู่ในเล่มใบงาน ให้เด็กๆเนี่ยช่วยยกตัวอย่างการแลกซื้อสินค้าและบริการของเด็กๆนะคะ ที่เด็กๆเนี่ยได้เคยแลกซื้อสินค้าเหล่านั้นมานะคะ ให้เด็กๆเขียนชื่อสินค้าแล้วก็ราคานะคะสำหรับวิธีการแลกเปลี่ยนนะคะ จะมีทั้งสองแบบก็คือแบบสิ่งของแลกสิ่งของกับแบบซื้อขายนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเด็กๆเนี่ยยกตัวอย่างสินค้าให้คุณครูแล้วอย่าลืมนะเขียนให้เรียบร้อย ว่าสินค้าที่เด็กๆเนี่ยยกตัวอย่างมาให้คุณครูเนี่ยมีราคาเท่าไหร่หรือว่าใช้วิธีการแลกซื้อแลกเปลี่ยนอย่างไรนะคะ ถ้าเป็นสิ่งของกับสิ่งของในด้านของราคาขายนะคะ ก็จะเป็นศูนย์บาท เพราะว่าเราใช้สิ่งของกับสิ่งของแลกกันนั่นเองอ่าหากมีใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถทักมาถามที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูได้เลยนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยและถ่ายรูปส่งให้คุณครูนะคะ